สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตปัจจุบันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวมังกรลัคนามังกรในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2565 นี้นะครับเป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะครับสำหรับดวงชะตา มีดาวในการยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน มีดาวศุกร์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวพุธนะครับ มีการโคจรยกย้ายราศีโดยมีดาวอังคารและดาวพุธเดินโคจรเสริฐหรือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเป็นการเดินผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะ อิทธิพลของชาวมังกรลัคนามังกรมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์เลข 7 ได้โคจรทับอยู่กับลัคนาอยู่ในตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีเนาะ แต่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในตรงเนี้ยนานแล้วนะครับ แล้วก็ยังอยู่อีกนานด้วย เพราะดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนชะตาใดนะครับ จะอยู่ประมาณ 2 ปีครึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ได้สักประมาณเกือบปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็อีกสักประมาณปีครึ่งโดยประมาณเนาะ ก็อาจจะต้องใช้ความอดทนนิดนึง แต่ว่ามันก็มีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยทับลัคนาของชาวมังกร เพราะดาวเสาร์เนี่ยมีบ้านอยู่ที่ราศีมังกร แต่มันก็จะได้คำว่าพินทุบาตตนุรักษ์ด้วยนะครับคำว่าพินทุบาตตนุรักษ์เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีจุดอ่อนตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนฝ่ายคิดเองทำเอง อันนี้ต้องระมัดระวังตัวเองเนี่ยจะวิ่งเข้าไปหาปัญหา หรือเก็บปัญหานั้นมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น เพราะดาวเสาร์คือดาวแห่งการที่คิดนะครับ โหราจารย์เขาบอกว่าดาวเสาร์คือดาวแห่งการโทษทุกข์นะครับ จริงๆดาวเสาร์ไม่ได้เป็นดาวโทษทุกข์หรอก แต่มันเป็นในลักษณะที่ว่าเมื่อดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรบดีนะ อยู่ในเรือนราศีมังกรเนี่ยจะได้ผลในลักษณะของการที่ดาวเสาร์นั้นเป็นพินทุบาทอยู่ เพราะว่าดาวเสาร์นั้นเป็นตำแหน่งที่ เครียดคิดเยอะคิดมากนะครับ วนซ้ำแล้วซ้ำอีก คิดแล้วคิดอีก อะไรแบบเนี้ยยึดติดนะครับ กับในอดีตด้วย เพราะดาวเสาร์หมายถึงอดีตด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยชาวมังกรลัคนามังกรเนี่ยอาจจะต้องพยายามปล่อยวางมากๆ พยายามไปหาอะไรใหม่ๆนะครับ แรงบันดาลใจใหม่ๆ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันแบบเชื่องช้าดูไม่เป็นใจเนี่ยอย่าเพิ่งไปคาดหวัง อย่าเพิ่งไปอะไรมากจนเกินไป คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่มันจะต้องใช้ในลักษณะของการที่ตัวคุณต้องใช้ความอดทน อดกลั้น ยากลำบากนะครับ แล้วก็แบกภาระ มันถึงจะผ่านไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณนะพยายามแบบคาดหวังว่ามันจะต้องสำเร็จอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยยิ่งเพิ่มความกดดันให้กับตัวคุณเอง เพราะดาวเสาร์เนี่ยนะครับมีเกณฑ์นะครับไปถึงดาว อังคารที่อยู่ในภพเรือนสหัชชะอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 16 ถึง 26 มิถุนายน คุณอาจจะต้องระมัดระวังในการคิดการตัดสินใจนะครับ การมีประเด็นการมีปัญหาอะไรกับเพื่อนพ้องของเราบ้างนะ หรือญาติพี่น้องของเราต้องระมัดระวัง ดาวเสาร์เนี่ยนะครับมีกระแสสัมพันธ์เนี่ยไปถึงเรือนการติดต่อการสื่อสารมันจะเกิดความกดดันจากคนในสังคมนะครับ แล้วก็อาจจะมีความกดดันกับญาติพี่น้อง มีความรู้สึกที่แบบไม่ถูกกัน มีปัญหาใจกันทะเลาะกันได้อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่มันเป็นช่วงสั้นๆ ก็คือช่วง 16 ถึง 26 มิถุนาหลังจากนั้นดาวอังคารจะโคจรออกไปที่ราศีเมษไปเป็นตำแหน่งคำว่าพันธุและเป็นเกษตรบดีด้วยนะครับ แต่ก็ยังทำมุมฉากกับดาวเสาร์อีก ก็ยังมีปัญหาความขัดแย้งเข้ามาอีกเหมือนเดิม แต่ความกดดันก็อาจจะ ค่อยๆแบบทยอยลดน้อยถอยลงไปนิดนึง ถ้าคุณไม่ใช้อารมณ์ เพราะดาวอังคารจะกุมกับดาวราหู เขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุลมนะครับ มันจะมีประเด็นมีปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงในเรื่องการเงินต่อไปเนาะ เอาช่วงของดาวตนุรักษ์ก่อน มันก็จะมีประเด็นมีปัญหากับญาติพี่น้องในเรื่องของการเซ็นการกู้การค้ำต่างๆ อะไรแบบนี้คุณต้องระมัดระวังนะครับ เพราะมันอาจจะเกิดปัญหาเกิดข้อผิดพลาด หรือมีในเรื่องของประเด็นได้นะครับ ข้อพิพาทต่างๆ อันนี้ต้องระมัดระวัง นะ ในช่วงจังหวะประมาณ 26 มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย เราจะต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน แล้วก็ในเรื่องของหลักทรัพย์ ในเรื่องของ การเซ็นการกู้การค้ำต่างๆนะครับ ส่วนการเงินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินกันต่อ ดาวการเงินของคุณคือราศีกุมของด้วยดาวราหูเลข8ได้โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนพันธุ จริงๆแล้วการเงินเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยถือว่าดีนะครับ เอาตามเรือนชะตาก่อน แปลว่าเป็นเทวีโชคด้วย คุณนะครับจะค่อยๆมีแนวโน้มมีทิศทางของการเงินค่อนข้างดีขึ้น แล้วก็สามารถลงหลักปักฐานการมีอะไรที่ดีกับในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามา อิทธิพลของดาวการเงินไปตกเรือนพันธุ แปลว่าคุณจะสามารถมีเงินนะครับที่ดี สามารถหมุนเงินได้ดี สามารถมีสภาพคล่องที่ดีขึ้น แต่มันไม่แน่ไม่นอนนะ เพราะมันกุมกับดาวมฤตยูนะครับ เดี๋ยวดาวอังคารก็เข้ามาอีก ทำให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร อาจจะมีเงินเยอะ เก็บเงินได้เยอะ แต่ก็จะมีรายจ่ายสูงนะครับ จะหมดไปกับการที่ตัวคุณเองอาจจะมีการวางแผนซื้อบ้าน รถ ที่ดิน คอนโด แบบเนี้ยเป็นต้น เพราะคุณอาจจะมีโอกาสของการกู้หนี้ยืมสินซื้อบ้านซื้อรถซื้ออสังหาต่างๆได้นะครับ เพื่อการที่จะก่อร่างสร้างตัวเนี่ยให้ตัวคุณเองเนี่ยเป็นปึกแผ่นได้แบบนั้นเป็นต้นเนาะ ดังนั้นชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็จะมีความเครียดซีเรียสเกินไป บางทีเราก็แบบเหมือนอยากจะสำเร็จไวๆ อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง อยากจะมีรถเป็นของตัวเอง อยากจะมีคอนโด อยากจะมีอสังหาไว้เป็น เขาเรียกว่าอะไร เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจที่เราจะได้มีหลักทรัพย์ในตอนที่เราจะได้ใช้ในตอนเกษียณหรืออะไรแบบนี้เป็นต้น มันก็จะทำให้ชาวมังกรลัคนามังกรเกิดความคาดหวัง การคาดหวังมันจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างแบบเครียดแล้วก็จริงจังเกินไปเนาะ อันนี้ก็ต้องปล่อยวางเนาะ แต่โดยภาพรวมแล้วการเงินเนี่ยค่อนข้างดีกับการหาเงินหาทองหารายได้ แต่ดาวราหูเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ 4 กับลัคนาก็เป็นพินทุบาทด้วยและ จตุโกณนะครับ หรือมุมฉากกับดาวเสาร์ ดาวราหูเป็น 4 เรามานับกัน 1 2 3 4 เห็นไหม ราหู 2 4 แทรกซ้ำ 12 เห็นไหม ราหูที่ 4 แปลว่าราหูเบียนลักษณ์ คำว่าราหูเบียนลักษณ์แปลว่าคุณจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีในเรื่องของความขัดแย้งกับคนในครอบครัว และอาจจะมีในลักษณะของการมี การเสียเปรียบเรื่อง บ้านรถที่ดินต่างๆ อย่าไปเซ็นกู้เซ็นค้ำให้ใครนะ ในช่วงประมาณนี้ ไม่งั้นคุณจะเป็นประเด็นมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดคุณจะกู้หนี้ยืมสินเพื่อเอามาสร้างความมั่นคงของตัวเอง แล้วไปอยู่ที่อื่นที่ไม่ใช่แถวบ้าน ที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเอง ถือว่าดีนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในบ้านเกิดของตัวเอง อันนี้คุณต้องพยายามเงียบสันโดษและอย่าอยู่บ้านจนเกินไป พยายามไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วกลับมาเย็นๆดึกๆหน่อยค่อยกลับมา มันจะได้มีประเด็นน้อยหรือไม่มีเลย ถ้าเกิดคุณอยู่บ้านคุณจะมีประเด็นมีปัญหากับคนทางบ้าน แล้วก็จะมีความอึดอัดใจกับคนทางบ้านได้ แต่ถ้าเราย้ายออกไปอยู่ในต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเลย อันเนี้ยยิ่งดีเลยนะครับ เพราะมันเป็นพินทุบาท เราไม่สามารถอยู่บ้านเกิดของเราได้ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นเราก็จะไปได้ดีในถิ่นอื่นมากกว่าอะไรประมาณนี้ เพราะเราอยู่บ้านเราจะแบกรับ เราจะมีปัญหา เราจะมีประเด็นกับ คนทางบ้านหลายๆอย่างเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ กับการดำเนินชีวิต เราก็บอกวิธีแก้แล้ว ถ้าอยู่บ้านก็อย่าอยู่บ่อย พยายามไป เปิดหูเปิดตาข้างนอก หรือไปทำงานข้างนอก แล้วก็แบบดึกๆหน่อยค่อยกลับมานะครับ หรือเย็นๆหน่อยค่อยกลับบ้านอะไรแบบนี้ อย่าอยู่บ้านบ่อย เพราะว่าอยู่บ้านบ่อยก็จะถูกจุกจิกขูดกวนใจถูกแบบมีประเด็นมีปัญหากับคนทางบ้านอะไรแบบนี้ หรือออกไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศเลยยิ่งดีแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างสำหรับชาวมังกร การงานของชาวมังกรครองด้วยราศีตุลครองด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรเป็นประอยู่ในเรือนพันธุช่วงแรกประมาณ 16-19 มิถุนายน ดาวศุกร์เป็นประแปลว่าอะไร จริงๆดาวศุกร์เป็นประแต่ก็เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าอุจจาวิราชด้วยนะครับอุจจาวิราชแปลว่าอะไรอุจจาวิราชก็แปลว่าน้องๆอุดอะครับ <laughs> อุดก็แปลว่าสูงส่งอุจจาวิราชกับอุจจาภิมุขก็แปลว่าเหมือนน้องๆของอุดอะ มันก็แปลว่าเหมือนเป็นอะไรที่ยังได้คำว่าอุจจา อุจจาตนะเนี่ยมันเป็นภาษาของอินเดียที่เขาแปลงมานะครับนะมันก็แปลว่ามันก็ยังมีกำลังอยู่อะถึงแม้จะเป็นตำแหน่งประแต่หลายตำราบอกว่าดาวศุกร์เนี่ย ยกเว้นความเป็นประที่ราศีเมษนะครับหรือลดทอนความเป็นประลงเมื่ออยู่ในตำแหน่งของราศีเมษอันนี้ก็จะบอกว่าดาวศุกร์เป็นประกับให้คุณนะครับกับดวงชะตาสำหรับชาวมังกรเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยให้ตำแหน่งที่ดีทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้แต่ดาวศุกร์ในช่วงประมาณ 16-19 มันจะเป็นดาวศุกร์ที่ถูกกุมราหูนะครับแล้วกุมดาวมฤตยูมันไม่ถูกกันมีดาวคู่ศัตรูเข้ามาทำให้ชาวมังกรแล้วก็ลัคนามังกรเนี่ยอยู่ไม่เป็นที่จะต้องมีการเดินทางบ่อยขึ้นจะต้องไม่ประจำอยู่กับที่ถ้าประจำอยู่กับที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วดาวเสาร์ก็ได้เกณฑ์กับดาวอังคารอีกในเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับเพื่อนพ้องกับสังคมอีกมีความกดดันอีก ดังนั้นมารุมมาตุ้มกันแต่ใจเย็นๆเพราะในช่วงประมาณวันที่19มิถุนายนดาวศุกร์จะเลื่อนออกไปเป็นเกษตรบดีอยู่ในเรือนปุตตะ ใครที่อยากลงทุนนะครับคุณจะลงทุนได้มีพันธมิตรมีหุ้นส่วนที่ดีเพราะกุมกับดาวศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำนะครับศุกร์กับพุธเป็นคู่ธาตุน้ำแปลว่าคุณสามารถที่จะมีการลงหลักปักฐานกับในเรื่องของ ปุตตะก็คือการลงทุนนะครับที่ดีขึ้นอะไรแบบนั้นเป็นต้นมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคุณอาจจะแบบมีการเปลี่ยนงานมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงแล้วไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเพราะว่าดาวศุกร์คือดาวการงานนั้นได้ตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีดาวศุกร์จะได้ตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีทำให้ชาวมังกรนั้นการงานมีความมั่นคงมากขึ้นเปลี่ยนแปลงแล้วสามารถไปอยู่ในที่ที่ดีขึ้นนะครับการงานมีการเติบโตมีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีมีการงานที่มีความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จมีโอกาสจะได้ชื่อเสียงตำแหน่งต่างๆได้ในช่วงประมาณ19มิถุนายนเป็นต้นไปถือว่าทนเอานะครับ ถึง 19 คุณยังมีปัญหาพอหลังจาก 19 มิถุนาไปแล้ว คุณจะทำให้การงานของคุณนั้นเติบโตและพัฒนาที่ดี สามารถมีบุตรบริวารคอยช่วยเหลือและก็สนับสนุนให้กับตัวคุณดีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็แล้วก็ดีขึ้นก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวมังกรกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์คือราศีกรกฎเราจับไม่ได้ เพราะดาวกรกฎนั้นเดินเร็วเป็นภาครายวัน เราจะดูดาวอีกหนึ่งดวงคือดาวแห่งความรักก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในราศีเมษเป็นตำแหน่งประ ช่วงแรกนะครับ ก็อาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีประเด็นมีปัญหานะครับ กับคนทางบ้าน หรือคนทางบ้านไม่ชอบแฟนเราแฟนเราไม่ชอบคน ทางบ้าน หรืออาจจะเป็นคนทางบ้านอาจจะไม่ชอบเราอะไรแบบนี้ มีความแบบอีลุงตุงนางกับในเรื่องของญาติพี่น้อง แล้วก็เพื่อนพ้องหรือคนทางบ้านของเขาหรือทางบ้านของเราไม่ชอบกัน มีประเด็นมีปัญหาอะไรแบบนี้ค่อยๆประคองไปสักพักหนึ่ง หรืออาจจะมีประเด็นในเรื่องของ third party ได้สำหรับบางคนนะครับ ความรักอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน แต่ ฟังแบบนี้แล้วใจเย็นๆอีกนิดนึงนะครับ เพราะดาวศุกร์กำลังจะเลื่อนไปที่ราศีพฤษภอยู่ในช่วงประมาณวันที่ 19 มิถุนายนนะ พอ 19 มิถุนายนแล้วดาวศุกร์จะโคจรไปอยู่ในเรือนปุตตะ เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตรีโกณกับลัคนาของชาวมังกรนะ เนี่ยตรีโกณก็จะเป็นตำแหน่งที่ดีมาก เป็นองค์ประกอบในเรื่องของ มีความสุขความสมหวังมากขึ้น มีโอกาสจะได้คอมมิตเมนต์นะครับ เพราะเป็นดาวคู่ธาตุน้ำ คุณจะมีเสน่ห์เมตตา มีการดึงดูดคู่ได้มากขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาติดต่อสื่อสารกับคุณมากขึ้น อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าตัวคุณนะครับ และเป็นคนทางไกลก็ได้เช่นกันนะ แล้วก็ อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางของการได้คอมมิตเมนต์นะครับสำหรับชาวมังกรได้เช่นกันนะสำหรับใครที่อยากจะมีคอมมิตเมนต์หรือใครที่โสดมีโอกาสจะได้คู่นะครับเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดน และก็ต่างประเทศได้ด้วย แล้วก็สามารถมีคอมมิตเมนต์ที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับอดทนไปอีกสักประมาณ 19 มิถุนายนจะดีขึ้นเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ